สวัสดีค่ะ วันนี้พาไปโกอินเตอร์กันนิดหน่อยแล้วกันเนาะที่เยอรมันค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะนัดอยู่ที่เมือง Rothenburg ob der Tauber นะคะ แล้วก็ด้านหลังนั้นก็คือประตูเมืองค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้วิธีการเที่ยวด้วยการเดินเท้าตลอดทั้งเมืองนะคะ เขาบอกว่า Rothenburg เนี่ยเป็นเมืองที่สวยเหมือนกับเมืองในเทพนิยายนะคะ แล้วก็เต็มไปด้วยบ้านที่เป็น timber frame นะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูดีกว่าค่ะว่า Rothenburg จะสวยขนาดไหนค่ะ
เมือง Rothenburg ob der Tauber เป็นเมืองที่อยู่ในรัฐ Bavaria ที่เยอรมันค่ะ เป็นเมืองที่ได้ชื่อว่าน่ารักเหมือนกับเมืองในเทพนิยายเลยแหละ เมืองนี้เป็นเมืองโบราณจากยุคกลางแห่งแคว้น Bavaria ที่ยังคงความสมบูรณ์มาจนถึงยุคปัจจุบัน ด้วยป้อมกำแพงเมืองที่ยังคงสภาพสมบูรณ์ที่ได้ล้อมรอบเมืองเอาไว้ค่ะ ชื่อเสียงของเมือง Rothenburg นั้นเรียกได้ว่าโด่งดังในหมู่ของนักท่องเที่ยวมากๆเลยล่ะค่ะ ในเรื่องของความเป็นเมืองโรแมนติก น่ารักน่ารัก และรอดพ้นจากสงครามโลกมาได้ค่ะ ย่านเมืองเก่าของ Rothenburg คือสวนที่ตั้งอยู่ภายในกำแพงเมืองโบราณ ตรงนี้จะมีร้านค้า ร้านอาหาร แล้วก็โรงแรมไว้คอยให้บริการด้วยค่ะ เมืองนี้เล็กมากเลยนะคะ การเดินเที่ยวที่เหมาะสมที่สุดก็คือเดินเท้านี่แหละค่ะ ไม่นานก็ทั่วเมืองแล้วแหละ แต่ตอนนี้นัทกำลังจะพาทุกคนไปหาจุดที่เป็นไฮไลท์ของเมือง จุดที่เรียกว่าเพลินลายค่ะ แต่ระหว่างทางที่จะเดินไปถึงจุดที่เรียกว่าเพลินลาย การเยี่ยมชมบ้านเรือนใน Rothenburg ก็เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจไม่น้อยเลยเห็นด้วยไหมคะ เพราะว่าบ้านแต่ละหลังนั้นน่ารักมากๆ แถมยังทาสีแตกต่างกันไป บางจุดก็เป็นสีพาสเทล เรียกได้ว่าเดินเพลินเหมือนเดินในเมืองเทพนิยายเลยค่ะ เอาละเดินมาถึงแยกนี้เพลินลายอยู่ใกล้ๆนี่แหละค่ะ เอ๊ะอยู่ตรงไหนกันล่ะนะ
ด้านหลังของนัทตรงนี้นะคะ ชื่อว่าเพลินไลน์ค่ะ เป็นจุดที่มีชื่อเสียงมากๆของ Rothenburg เลยนะคะ ปกติอะเท่าที่เห็นวันนี้คือก็คนเยอะแล้วใช่ไหมคะ จริงๆแล้วถ้าเป็นสถานการณ์ของปกติเนี่ยคนจะเยอะยิ่งกว่านี้อีกค่ะ วันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วอะค่ะ แล้วก็อากาศก็ไม่หนาวมากด้วยนะคะ ดูสวยไหมคะ
เพลินลายว่ากันว่าเป็นมุมที่สวยที่สุดของเมือง และเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายรูปมากที่สุดค่ะ เมือง Rothenburg ถือได้ว่าเป็นเมืองที่ตั้งอยู่บนถนนสายโรแมนติกแห่งแคว้น Bavaria ของเยอรมนี และเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยว ถ้าก่อนสถานการณ์โควิดเนี่ยเรียกได้ว่าปีละหลายล้านคนต้องแวะมาที่นี่เลยละค่ะ แต่ถ้าพูดว่า Rothenburg เนี่ยจริงๆยุโรปมีเมืองชื่อนี้อยู่หลายเมืองด้วยกันนะคะ ดังนั้นถ้าเราจะพูดถึง Rothenburg ที่นี่จะต้องต่อท้ายด้วยคำว่า of the Tauber ซึ่งแปลว่าเมืองแห่งป้อมปราการสีแดงเหนือแม่น้ำทาวเบอร์นั่นเองค่ะ ยังคงพาเดินเล่นไปเรื่อยๆค่ะ ในบริเวณเขตเมืองเก่าจะมีอาคารบ้านเรือนในยุคกลาง ที่เรียกว่าสไตล์ Half Timber Frame House Timber ก็เป็นโครงไม้ เห็นโครงไม้ประกอบกับบ้านไหมคะ นี่คือเอกลักษณ์ของเมืองในแถบนี้ และบางคนที่เคยไปแคว้นอัลซาสนี่ก็คล้ายๆกันเลยล่ะค่ะ Half Timber Frame House เป็นบ้านที่มีลักษณะหน้าจั่ว หลังคาสีแดงส้ม บ้านต้องมีโครงไม้ค่ะ ใช้คำว่า half เพราะว่าเป็นครึ่งปูนด้วยนั่นเอง ความเป็น Half Timber Frame House นี่แหละค่ะ ที่ทำให้หมู่บ้านในแถบนี้ รวมถึงในแคว้นอัลซาสที่ฝรั่งเศส กลายเป็นบ้านน่ารักน่ารักที่เหมือนกับบ้านในเทพนิยาย แล้วก็เป็น Dream Destination ของใครหลายๆคนเลยล่ะค่ะ จากจุดเพลินลายนัทจะยังพาเดินเที่ยวไปเรื่อยๆ ไปดังประตูเมืองทางทิศตะวันตกที่มีชื่อว่า Castle Gate ค่ะ แต่ในตัวของปราสาทเองนั้นได้ถูกทำลายลงไปด้วยแผ่นดินไหวในปีคริสตศักราช 1356 แล้วล่ะค่ะ บริเวณนี้จึงกลายเป็นจุดชมวิวของหุบเขาและหมู่บ้านทาวเบอร์ได้เป็นอย่างดีค่ะ ด้านนอกประตูเมืองเป็นสวนที่มีชื่อว่า Castle Garden พื้นที่บริเวณนี้ในอดีตเคยเป็นที่ตั้งของปราสาทโฮเฮินชตาเฟินค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ใบไม้ร่วงไปหมดแล้วเนาะ ถ้ามาช่วงของฤดูใบไม้ผลิอาจจะสวยกว่านี้ก็ได้ค่ะ แต่สำหรับนัทเองแล้วที่นี่ก็มาเดินเล่นชิลๆก็ไม่แย่เลยนะคะ ออกจาก Castle Garden นัทกำลังจะพาเข้าไปสู่จุดศูนย์กลางของเมืองที่มีชื่อว่า Marktplatz ค่ะ ระหว่างทางเราจะผ่านโบสถ์ที่มีชื่อว่า Franziskaner Kirche ค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงก่อนเทศกาลคริสต์มาสในเยอรมันก็คงขาดไม่ได้เลยนะคะ กับตุ๊กตาและของตกแต่งกระจุกกระจิกในเทศกาลค่ะ ลัดเลาะซอยนั้นออกซอยนี้และข้างหน้าที่เห็นนั่นก็คือโบสถ์เซนต์จาคอบเคียเชอร์นั่นเองค่ะ ชนิบอลเลนเป็นขนมประจำ Rothenburg ค่ะ เป็นขนมปังนุ่มๆที่เคลือบด้วยรสต่างๆ ใครมาต้องลองนะคะ ลูกใหญ่มากเลยนะคะ ต้องใช้พลังอย่างมากในการต้องกินให้หมดนะคะ แต่ว่าเดินไปก็เจอทั่วเมืองเลย ไม่ลองได้ยังไงถูกไหมคะ อย่างที่บอกค่ะว่าช่วงนี้เป็นช่วงก่อนเทศกาลคริสต์มาสที่ยุโรป ที่เยอรมันก็เช่นเดียวกันค่ะ เขาจะมีการตกแต่งประดับประดาต้นไม้แล้วก็บ้านเรือนน่ารักอย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะ เอาละค่ะ เรากำลังจะเข้าสู่จัตุรัสกลางเมืองหรือว่า Marktplatz กันแล้วล่ะค่ะ ยิ่งเข้ามาใจกลางเมืองเราก็จะเห็นบ้านทรง Half Timber Frame House เต็มไปหมดเลยและตรงนี้แหละค่ะที่เรียกว่าเป็น Marktplatz ค่ะ จุดนี้เป็นที่ตั้งของศาลาว่าการกลางเมืองจำนวนสองหลังที่อยู่ติดกันค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถัดจากศาลาว่าการไปทางขวามือจะมีหอนาฬิกาสีขาวตึกนั้นเลยค่ะ ว่ากันว่าในอดีตที่นี่เคยเป็นโรงเหล้านะคะ แต่ปัจจุบันได้กลายมาเป็น Tourist Information Office เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
เป็นเหมือนผลไม้อะแล้วก็เคลือบช็อกโกแลต อันนี้เป็นกล้วย ถ่ายนี่หน่อย เลยน่ากินหอมหอม อันนี้เป็นแมคคาเดเมีย เฮเซลนัท ลองไหม ไป อร่อยเฉย อารมณ์เหมือนแบบว่า อันนั้นนะป๊า อะไรนะเมื่อเช้าที่เรากินอ่ะ อุ้ยอุ้ย <laughs> ล่วงไม่ได้แพง อร่อยมาก
ว่ากันด้วยเรื่องของตลาดคริสต์มาสในยุโรป จุดเริ่มต้นก็มาจากที่เยอรมันนี่แหละค่ะ คำว่าตลาดคริสต์มาสไม่ได้มีในวันคริสต์มาสหรือว่าวันที่ 25 ธันวาคมหรืออะไรนะคะ แต่ตลาดคริสต์มาสจะเริ่มต้นตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายน ข้ามไปจนถึงประมาณกลางเดือนธันวาคม และสิ้นสุดก่อนวันที่ 25 ธันวาคมค่ะ ตลาดคริสต์มาสที่ Rothenburg นั้นมีชื่อเสียงมากๆเลยค่ะ ในเรื่องของความอลังการสวยงาม และก็ทำให้เรานั้นเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในเมืองของเทพนิยายเลยล่ะค่ะ แต่เป็นที่น่าเสียดายที่ปีนี้และปีที่แล้วตลาดคริสต์มาสในแคว้น Bavaria ทั้งหมดถูกยกเลิกไปด้วยสถานการณ์ของโควิด จึงทำให้ไม่มีตลาดคริสต์มาสเกิดขึ้นใน Rothenburg ค่ะ แต่เรายังคงเห็นบรรยากาศของการตกแต่ง คริสต์มาสนะคะตามตึกต่างๆให้เห็นอยู่บ้างค่ะ
คนนะคะเยอะมากนะคะที่เนี่ยเท่าที่เห็นนะจะเป็นต่างชาติหมดก็น่าจะเป็นเยอรมันนี่แหละค่ะไม่มีคนไทยไม่เจอเอเชียเลยนะคะคิดดูว่าที่เนี่ยเนาะเป็นที่ที่โด่งดังมากๆนะคะคือเราลองคิดดูว่าถ้าสถานการณ์ปกติเนาะโดยเฉพาะชาติที่ชอบเที่ยวมากๆอย่างประเทศจีนน่ะถ้าเขามาที่นี่อะค่ะที่เนี่ยจะเยอะขนาดไหนเพราะว่าวันเนี้ยดูคนสิคะ ดูเลยเหมือนกับมีมหกรรมอะไรบางอย่างค่ะเดินตามมาค่ะ เสียดายมากๆนะคะจริงๆแล้วอะที่เนี่ยเป็นที่ที่ช่วงเนี้ยจะเป็นช่วงของการจัด Christmasmarket นะคะซึ่ง Rothenburg เนี่ยก็จะเป็นที่ที่จัด Christmasmarket ที่มีชื่อเสียงมากๆนะคะแต่ปรากฏว่าช่วงนี้เนาะด้วยช่วงของสถานการณ์โควิดทางเยอรมันเขาก็ได้มีการยกระดับของการป้องกันโควิดไปใช่ไหมคะทำให้แคว้น Bavaria ทั้งหมดเลยเนี่ยต้องยกเลิกเทศกาลคริสต์มาสไปค่ะ ทำให้ตอนนี้นะคะบรรยากาศเนี่ยก็คือเราจะไม่เห็นตลาดคริสต์มาสในส่วนของ Bavaria แต่เราก็ยังเห็นการตกแต่งที่เป็นการตกแต่งในช่วงของคริสต์มาสเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะกระจุกกระจิกน่ารักมากๆเลยค่ะไปดูกันค่ะ อุ๊ยหันไปหาข้างหลังให้หน่อยสิ
เดินไปเพลินๆจริงๆแล้วที่ Rothenburg ใช้เวลาครึ่งวันก็ทั่วเมืองแล้วล่ะค่ะ แบบดื่มด่ำไปแบบช้าๆนะคะ บางคนอาจใช้เวลาไวกว่านัดด้วยซ้ำไปค่ะ โอเค หมดเวลาเยี่ยมชม Rothenburg แล้วได้เวลานั่งรถไฟกลับไปที่แฟรงก์เฟิร์ต และที่แฟรงก์เฟิร์ตนั้นมีตลาดคริสต์มาสค่ะ เดี๋ยวนัทจะพาไปชมบรรยากาศกันในคลิปหน้านะคะ